สวัสดีค่ะ ทราบไหมคะว่ากระดาษลิตมัสที่เรานำมาใช้ในการทดสอบความเป็นกรดหรือเบสของสิ่งต่างๆนั้นมีที่มาอย่างไร เราลองไปดูกระบวนการผลิตกระดาษลิตมัสจากวิดีทัศน์ต่อไปนี้ค่ะ
ที่เห็นนี้คือลิตมัสไลเคน กระดาษลิตมัสทำจากไลเคนพวกนี้ ผงสีฟ้าได้มาจากลิตมัสไลเคน เมื่อนำผงสีฟ้ามาละลายกับน้ำ มันจะกลายเป็นสารละลายสีม่วงอมฟ้าที่มีความเป็นเบส วัดค่า pH ได้เท่ากับ 9.46 หลังจากใช้กระดาษม้วนดูดซับสารละลายสีม่วงอมฟ้านี้แล้ว เราจะทำให้มันแห้ง จากนั้นตัดให้เป็นแถบยาว และตอนนี้กระดาษลิตมัสสีฟ้าก็พร้อมใช้งานแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ดูกระบวนการผลิตกระดาษลิตมัสกันไปแล้ว ท่านผู้ชมคิดว่าเราสามารถทำกระดาษลิตมัสใช้เองได้หรือเปล่า ลองคิดดูนะคะ สวัสดีค่ะ